อย่าลืมนะ เรือนไมล์สำคัญนะครับ คันนี้มีปัญหาเครื่องยนต์เกือบพัง ก็เพราะเรือนไมล์อันเดียวเลยนะ อันนี้รั่วตรงนี้ สตาร์ทเครื่องให้มันร้อนสักพักหนึ่งแล้วก็อัดแรงดัน เอาช่างอาม พุ่งปี๊ด เห็นไหมเอาเอาเอาแรงดันออกอามร้อน สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMAN คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ออโต้เซอร์วิสอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะเรื่องรถ ก็หนีไม่พ้นน้ำนะน้ำชอบมีปัญหาสถิติการซ่อมที่เยอะที่สุดเลยสำหรับผมนะอู่อื่นไม่รู้ก็คือมีปัญหาทางระบบน้ำ โดยเฉพาะรถยนต์ ดี แม็ก แต่ ดี แม็ก เราดูเยอะละ มาดูวีโก้ที่มีปัญหาระบบน้ำกันบ้าง คันนี้เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นแล้ว มาตรวจสอบดูก็คือมีปัญหาทางน้ำมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำทำไมถึง มีปัญหาลามไปหาแอร์ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะจ๊ะ สำหรับรถยนต์คันนี้เป็น Toyota Fortuner เครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี นะครับเข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นพอตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ย คอมแอร์ไม่ได้พัง มีปัญหาที่น้ำแห้ง เนี่ยดูดิกระป๋องพักน้ำดำปี๋เลย น้ำหายทำให้เครื่องยนต์เนี่ย overheat นะครับ พอ overheat ความร้อนสูงเสร็จปุ๊บแอร์หยุดทำงานนะครับแอร์ตัดเลยทันที วีโก้กับ ดี แม็ก จะเป็นเหมือนกันถ้าเกิดว่าความร้อนขึ้นสูงกล่อง อี ซี ยู จะสั่งตัดเครื่องปรับอากาศทั้งหมด นะครับอย่างน้อยๆก็ให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้ว่ารถยนต์มีความผิดปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปสมมติเครื่องร้อนเสร็จปุ๊บเข้าไปร้านแอร์เลยให้ช่างเช็คแอร์ไม่ตรงจุดนะครับ รถยนต์สมัยนี้ถ้าเกิดแอร์ไม่เย็นเนี่ยมันมีด้วยสาเหตุหลายๆสาเหตุ ต้องเช็คดูรอบๆหลายๆอย่างนอกจากที่จะเช็คพวกคอมแอร์พวกฟิวส์รีเลย์แล้วเนี่ยต้องดูน้ำด้วยนะครับ คันนี้น้ำแห้งอ่ะเติมดิช่างเฟียสน้ำเนี่ยหายไปหมดเลย มันมีจุดรั่วเดี๋ยวจะให้ดูจุดรั่วนะ มองไม่เห็นซะด้วยนะ ถึงบอกนะว่าวีโก้เนี่ย อย่าให้กระปุกพักน้ำมันขุ่นนะครับ ต้องล้างให้มันใส เพราะว่าวีโก้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำ นะครับ ต้องล้างให้มันใสสะอาดจริงๆอ้าวเติมตรงนี้ช่างเฟียส เติมเข้าไปให้เต็ม เดี๋ยวฝาอยู่ไหนเนี่ย ช่างหมูเอาฝามาปิดดิชุดเช็คแรงดันเอามาเลย เดี๋ยวจะใช้ชุดเช็คแรงดันนะครับ ในการทดสอบว่ามันรั่วตรงไหนเห็นแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะอัดแรงดันเข้าไปให้ดูว่ามันมีจุดรั่วจุดซึมอีกนะครับ วิธีการเติมน้ำเติมตรงนี้เต็มแล้วนะ ก็ต้องมาเติมตรงนี้ด้วย เนี่ย ถอดท่อเส้นนี้ออก มันหายใจไม่ทัน ตอนแรกช่างหมูจะถอดตรงนี้ นึกขึ้นได้ เดี๋ยวมันแตก นี่นะ อ่ะ อันนี้ผมเติมเพื่อทดสอบนะ ผมเติมเต็มขวดเลย นี่แล้วก็เติมที่หม้อน้ำให้เต็ม วิธีการทดสอบแรงดันว่ารั่วตรงไหน เราเอา ชุดอัดแรงดันเนี่ย ใส่ตรงนี้ เอาปั๊มเข้าไปช่างหมู เนี่ยมันมีรอยรั่วตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะ
A few moments later.
อันนี้รั่วตรงนี้ สตาร์ทเครื่องให้มันร้อนสักพักหนึ่งแล้วก็อัดแรงดัน เอาช่างอาร์ม โอ้ยร้อนร้อน พุ่งปี๊ด เห็นไหมเอาเอาเอาแรงดันออกงามร้อน สตาร์ทจนร้อนแล้วอ่ะ อืม นี่ เนี่ยตรงนี้ หยุดแล้วหยุดอัดแรงดันอ่ะช่างอาร์มสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวดูตรงนี้ ไปสตาร์ทเครื่อง จุดตรงนี้นะ ของวีโก้ต้องพยายามสังเกตดูอีกที่หนึ่ง อ่าสตาร์ทเครื่องเลย นี่เห็นไหม ลอกสายพานตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้นะลอกตัวนี้ อ่าดับ เนี่ยลอกตัวเนี้ยลอกมีขาเนี่ยนะตัวตึงสายพานเนี่ย ต้องระวังดีๆนะครับตัวนี้ก็คือ ขามันเอียงมันเบี้ยวแล้ว สายพานเตรียมจะหลุดแล้ว เนี่ยไปสังเกตหน้าเครื่องกันซะ ถ้าเกิดว่าเห็นไหมมันจะกินสายพานไม่เต็ม เนี่ยลอกตัวเนี้ยเนี่ย สายพานมันจะกระเถิบออกมาข้างนอกแล้วเพราะว่าขามันเอียงนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งขาเลยนะครับหมดอายุแล้วอ่ะช่างอาร์มเดี๋ยวรื้อดูจุดนี้ถอด ถอดคอมแอร์ออกมาเดี๋ยวดูว่า มันรั่วตรงไหน ชิ้นส่วนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูชัดๆกัน
A few minutes later.
อ่ารื้อออกมาแล้ว นี่นะ เนี่ย จะอยู่กับคอน้ำตัวล่าง ตัวนี้จะเป็นท่อน้ำที่เข้าไปเลี้ยงเทอร์โบนะครับเห็นไหม ต่อกับท่อยางเส้นนี้ เนี่ย รอยมันรั่วตรงนี้เนี่ยมันจะมีน็อตสองตัวประกบเดี๋ยวให้ช่างอาร์มรื้อออกมาให้ดูชัดๆคันนี้เนี่ยนะเจ้าของไม่รู้ตัวเลยว่าเครื่องยนต์ overheat ถ้าเกิดว่าแอร์ไม่ตัดเนี่ยรับรองพินาศสาเหตุเดียวเลยที่เกิดปัญหาตรงนี้ก็คือจุดนี้ จะให้ดู เรือนไมล์ เรือนไมล์เนี่ย มันกระพริบนะครับ เรือนไมล์ T-belt กระพริบที่วีโก้ ฟอร์จูเนอร์ชอบเสียกัน พอเรือนไมล์มีปัญหาเสร็จปุ๊บเข็มความร้อน เข็มน้ำมันเนี่ย ไม่ทำงานเลยนะครับ วิ่งไปเนี่ยไม่รู้เลยว่าเครื่องยนต์ร้อนหรือไม่ร้อน มีอุณหภูมิเท่าไหร่ overheat ไหมนะครับ สาเหตุเดียวที่ทำให้คันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนแล้วไม่รู้ตัวก็คือ เรือนไมล์เสีย นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เรือนไมล์เนี่ย T-belt กระพริบ อย่าคิดว่า คาดเข็มขัดแล้วมันจะหาย บางทีเราไม่คาดหลายๆท่านไม่ชอบคาดเข็มขัด คิดว่าเอ้ยไปใกล้ๆไม่เป็นไร คันนี้วิ่งประมาณวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโล มีปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็นเนี่ยมาหลายวันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าปล่อยน้ำแห้งมากี่วัน ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าฝาสูบโก่งหรือไม่โก่ง เพราะว่าตอนรันน้ำดูเนี่ยมันจะมีฟองขึ้นมาปุ๊บสักพักหนึ่งประมาณ ห้า นาทีปล่อยเดินเบาไว้ก็จะขึ้นมาอีก แต่พอเครื่องร้อนแล้วฟองหายนะครับ ยังไม่ตัดสินใจแจ้งลูกค้าเปิดฝาสูบ เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวจะซ่อมระบบน้ำแล้วก็ ให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานดูก่อนว่ามีอาการกินน้ำหรือเปล่านะครับ สำหรับวีโก้นะ ลายน้ำเขามีไม่กี่เส้น อย่างคันนี้อ่ะมี ท่อน้ำบน ท่อน้ำล่าง ท่อน้ำล่างอยู่นี่ ไหนว่าช่างอาม นี่ท่อน้ำล่างอยู่นี่ แล้วก็มีท่อ ท่อหม้อพักตัวนี้ แล้วก็ท่อท่อแบ่งตัวนี้ แล้วก็มีเนี่ย อีกหนึ่ง สอง ส่วนใหญ่นะจุดเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหามันจะมีปัญหาตรงนี้ ที่ว่าเคยเจอนะ เคยเจอมีปัญหาก็คือจุดนี้ เนี่ยรั่วหลายคันเหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่าตระกูลโตโยต้าอมตะไม่ใช่นะมันอยู่ที่การดูแลรักษา อยู่ที่ว่าเราถ่ายหล่อเย็นเป็นประจำไหมนะครับคันนี้น่าจะไม่ได้รับการถ่ายน้ำยาหล่อเย็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วน่าจะหลายปีแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรถของท่านผู้สูงอายุอยู่กันสองคนตายายอันนี้ผมสัมภาษณ์ไปแล้ว ลูกไม่ได้อยู่ด้วยก็แกก็ใช้ไปซ่อมตามอาการแอร์ไม่เย็นก็ซ่อมแอร์อันนี้เคยคุยกันไว้นานแล้วว่า จะซ่อมเรือนไมล์พอดีวันนี้แกมีโอกาสแกก็เข้ามามาเช็คเรือนไมล์ด้วยแล้วก็บอกว่าเออช่างแอร์มันไม่เย็นมันเป็นอะไรเฮ้อแกก็ไม่รู้ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมัน overheat เพราะว่าเข็มความร้อนมันไม่ขึ้นอันเนื่องมาจากเรือนไมล์เนี่ยมันเสีย พอเช็คไปเช็คมาช่างหมูลองต่อเกจช่างหมูลองต่อเกจดูใช่ไหม น้ำยาแอร์ไม่ขาด น้ำยาแอร์ก็ไม่ขาดแต่พอ มาส่องดูตรงนี้ดีๆ น้ำหายหมดเลยนะครับน้ำเกลี้ยงเลยไม่มีน้ำเลย เพราะว่า เครื่องยนต์มัน overheat น้ำมันออกจุดนี้เนี่ยเห็นไหมเอาช่างอามลองลื้อออกมาเดี๋ยวดูหน้าตามันเต็มๆเนี่ยต้องระวังนะครับต้องระวังมากๆเลยว่า เรื่อง เรือนไมล์เรือนไมล์เนี่ยคือเป็นจอแสดงผลของเราเลยว่า น้ำมันเหลือเท่าไหร่เลขกิโลเดินไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็ความร้อนในขณะที่เราใช้งานใช้เครื่องยนต์เนี่ยมันร้อนมัน overheat ไหมหรือว่าอุณหภูมิอยู่ในขั้นปกติ หลายๆท่าน ปล่อยไว้ยังไม่ซ่อมผมบอกคำเดียวเลยโคตรอันตรายนะครับแค่ซ่อมเรือนไมล์อ่ะอย่างอย่างซ่อมเองเป็นก็ไม่กี่บาทถ้าเกิดว่าคนที่มี basic ทางอิเล็กทรอนิกส์ในการเปลี่ยน capa เปลี่ยนอะไรก็ไม่กี่บาทแต่ถ้าเกิดว่า เอาไปซ่อมในอู่ก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับค่าลงค่าแรงค่าของมีรับประกงรับประกันให้ดีกว่าจะมานั่งลุ้นว่าเอ้ยรถไป overheat ที่ไหนเดี๋ยวก็ไปมีปัญหากลางทางอีกนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี วีโก้หรือ ฟอร์จูนเนอร์ ที่มีปัญหาเรื่อง เรือนไมล์มันเป็นเรือนไมล์มีปัญหาตรงไหนอาการยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า พอช่วงอากาศเย็นๆนี่แหละเรือนไมล์ชอบมีปัญหาไหนมาดูดิช่างอาม หรืออะไรใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมอยู่ตรงนี้ เนี่ยติดอยู่กับท่อน้ำ ตัวนี้ ปะเก็นอยู่นั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม ทะลุเป็นรู เนี่ย เห็นไหม ท่อแค่นี้ จริงๆมันทนมากเลยนะของวีโก้เนี่ย แป๊บเขาเป็นแป๊บหนามากนะครับ บวกกับหล่อเย็นเขาเป็นหล่อเย็นที่ดีมากๆไม่เป็นสนิมง่ายๆน้อยคันผมเปลี่ยนยังไม่ถึงสิบคันเลยไอ้ท่อเส้นเนี้ยนะ ส่วนมากจะเป็น ดีแม็ก มากกว่าที่เสีย แล้วก็ลอกมีขาช่างกรไปเอาลอกมีขาให้หน่อยเร็วนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่า มันมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ตัวนี้ลอกมีขาไอ้ตัวที่จะทำให้สายพานตกนี่เดี๋ยวช่างอาร์มจะรื้อออกมาให้ดู อ่านี่ ลอกมีขา หลุดแล้ว นี่นะ หน้าตาเขา นี่มันเอียงตรงไหนวะช่างอาร์ม ลองเอาของใหม่มาเทียบดิ อ๋อรอยถูฝาหน้าด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ดูดิ เงาเลย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว ถ่ายลำบากจัง เนี่ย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 รอยถูฝาหน้าเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหม มันเอียงอะ ดูอย่างนี้รู้เรื่องไหมมันไม่มีสายพาน ขาตัวเนี้ยเอียง เนี่ยเห็นไหม ช่องว่างห่างห่างค่อนข้างเยอะนิดนึง มันคล้ายๆกับมันมันเอียงหุบลงมาเงี้ยแล้วสายพานก็จะตกสายพานก็พาดออกไปข้างนอก แล้วก็ข้างหลังเนี่ย เนี่ยถูฝาหน้าด้วย ต้องสังเกตดูนะครับ เดี๋ยววิ่งวิ่งไปแล้ว สายพานหลุดไม่รู้ตัวมาฟาดพัดลมแตกอีกเสียตังค์ไปหน้าอีกนะครับถ้าเกิดว่ามันยังดีๆอยู่นะ สายพานมันจะวิ่งอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงกลางเนี้ย อยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าของอันนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นรอยสายพานมันกินไหม เนี่ยมันจะตกอยู่แล้ว เห็นไหม มันกินแบบ ริมริมสายพานแล้วเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ มันจะต้องกินกลางอย่างนี้ เนี่ย แต่ว่าอันนี้มัน เนี่ยมันออกมาตั้งเยอะ เนี่ยเห็นไหม ต้องสังเกตดู เป็นตระกูลพวก หนึ่ง เค ดี สอง เค ดี นะครับตั้งแต่ ดี โฟร์ ดี ขึ้นมาเลย ดี โฟร์ ดี Vigo Fortuner ทุกคันนะครับ เสียทุกคันมีอายุทุกคัน ตัวนี้จะไม่มีเสียงเตือนนะครับไม่มีเสียง ดังผิดปกติขึ้นมาเลยยกเว้นว่าเราต้องมาสังเกตดูที่ หน้าเครื่องอย่างเดียวนะว่า รอกเนี่ยกินสายพานเต็มไหมนะครับ สำหรับคันนี้ ยังไม่ชัดเจนว่าฝาสูบโก่งหรือไม่โก่ง เพราะว่าสตาร์ทเครื่องไว้แรกๆเนี่ยมีฟองขึ้นมาประมาณสัก สามถึงห้า นาทีก็จะมีขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แต่พอเครื่องยนต์ร้อนแล้วสักพักฟองหายวิธีการทดสอบก็คือเดี๋ยวผมจะ จัดการซ่อมรั่วเสร็จ รัน ใส่หล่อเย็นแล้วก็ล้างตัวนี้ใส่หล่อเย็นให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยสังเกตดูว่าน้ำเนี่ยมันยุบหรือเปล่าเพราะว่าจุดรั่วจุดซึมเนี่ยมีแค่จุดเดียวน่าจะจบแล้ว ถ้าเกิดว่าน้ำยังยุบอยู่เรื่อยๆ ก็เป็นไปได้ว่า ประเก็นฝาสูบมีปัญหาแล้วก็ฝาสูบโก่งนะครับ ต้องให้ลูกค้าไปติดตามอาการอีกทีหนึ่งขับไม่นานนะก็รู้นะครับหรือไม่ก็ถ้าวิ่งไปปุ๊บพอไปจอดเปิดฝากระโปรงเสร็จ แล้วดูในหม้อพักน้ำถ้าเกิดว่ามีเป็นฟองเป็นแรงดัน ผุดขึ้นมาบุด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 ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า ฝาสูบน่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวไปทดสอบให้ลูกค้าดูถ้าเกิดว่ามันปกติยังไงก็ส่งรถให้ลูกค้าไปใช้ดูก่อนนะครับอย่าลืมนะเรือนไมล์สำคัญนะครับ คันนี้มีปัญหาเครื่องยนต์เกือบพัง ก็เพราะเรือนไมล์อันเดียวเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรือนไมล์ไม่สามารถแสดงผลได้ว่าความร้อนขึ้นเท่าไหร่น้ำมันไปยังไงแล้วเหลือเยอะเหลือน้อยหรือว่าเลขไมล์ไม่เดิน ถ้าปล่อยไว้นานๆรถใช้เยอะๆก็อาจจะทำให้การเปลี่ยนสายพานราวลิ้นเนี่ยคลาดเคลื่อนไปได้มันมีผลกระทบเนี่ยหลายส่วนหลายอย่างนะครับถ้าเกิดว่า เรือนไมล์เสียทีเบลกระพริบให้รีบซ่อมเดี๋ยวจะเสียตังค์โดยใช่เหตุนะแบบคันนี้ถ้ารู้ตัวไม่ทันเนี่ยหมดอย่างต่ำๆนะ สองหมื่น แน่นอนนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ